แฟนคลับตาดีจับพิรุธเจนนี่ ยิว อะหรืออะหรือว่าจะเป็นอย่างที่คิด เรียกได้ว่ากำลังถูกจับตาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับนายตำรวจหนุ่มและพระเอก เอ็ม วี ยิว ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เจนนี่ได้ออกมาประกาศแล้วว่าตัวเองนั้นเลิกรากับเนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลังจากที่ประกาศเลิกรากับเนเงิน เจนนี่และยิวได้มีภาพและคลิปซีนหวานออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ แต่ทั้งคู่ยังคงปฏิเสธและไม่มีทีท่าว่าจะคบกันอย่างจริงๆจังๆ ล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและยิวนายตำรวจหนุ่มก็ได้หยอดหวานกันออกสื่อ โดยนายตำรวจหนุ่มได้โพสต์ข้อความว่าถ้าเข้ามาในใจนี่ไม่ให้ออกไปไหนแล้วนะ ซึ่งนักร้องสาวชื่อดังก็ได้ไปคอมเมนต์ต่อว่าฮึมน่าสนซึ่งฝ่ายชายก็ได้ตอบกลับว่ามาอยู่ในใจเขานี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนทางด้านเจนนี่ก็ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ของตัวเองว่าตอนนี้ทำได้แค่อยู่บ้าน แต่อีกไม่นานจะเข้าไปอยู่ในใจแกแล้วนะ ซึ่งยิวนายตำรวจหนุ่มก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่างุ้ยใครหรอ นักร้องดังก็ได้คอมเมนต์ตอบไปว่าเข้าไปได้ไหม งานนี้จะเป็นอย่างไรหากมีความคืบหน้าเราจะรีบนำมารายงานให้ทราบทันทีค่ะ